เอา56บ่56ตัวเนาะมันสิเป็นตัวหยังเนาะแต่ว่าเพิ่นว่า576เด้ แต่พอไปเห็นเป็น56
อืมอัน
ตัวกลางนะ
ตัวกลางมันก็
คล้ายๆ 7
จ้ะใช่
เป็นมันจะเป็นตัวหลอกนะ
อืม
มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ
บ่แน่แล้ว
มันบ่แน่ครับเพราะมันออกในเบิดทุกตัว
เลขสิติดตัวเก่าตัวหนึ่ง
แม่น มันสิมาทั้งสองหั่นล่ะ แต่ว่ามันสิเข้ามาร่วมใส่กันบนข้างล่าง
แต่ว่าเพิ่นสิอันนี้อยู่ตัวหนึ่งนี่ล่ะผู้ใดมีดวงมีโชคอีหลีก็จะ
แม่นเพราะ
เป๊ะเลย
เลขมันสิติดกันอยู่ตลอดมัน
ค่ะ เพราะว่าก่อนสิจุดเขามานี่ไปขอเพิ่นข้างหน้าแล้ว
เมืองตาบ่
ให้เพิ่นได้นำกันซุคน
แม่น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 ต้องให้ได้นำกันทุกคนเพราะว่าสิได้มาซอยกัน
จ้ะ จ้ะ
บูรณะ
จ้ะ
ปฏิสังขรณ์เฮาซอยกันมาสร้างพอออกเฮาออกสู่ YouTube ออกข่าวบัดนี้ก็อยากให้ได้หลายๆเพราะอยากให้ได้ซอยกันมาซอยกันสร้าง
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่ามันก็อยู่กับดวง
ต้องไปซื้อไว้เด้อคันมาเห็นจั่งซี้นี่ดังเลยเดะเลขนี่
แม่นมันเลข6556มันดังแต่งวดที่แล้วพุ่นงวดที่แล้วนี่ ซื้อบ่ได้ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ตั้ง20กว่าชุด
ได้บ่จ๊ะ
ได้จั่งใดมันไปออก68
53
ออก53ออก68เอาตามมานะครับเห็นชัดเจนเลยครับ576นะครับแต่เราไปตัดเล่น2ตัวเป็น56ก็ได้นะครับ56เพราะว่าไอ้ตัวกลางตัวเจ็ดเนี่ยมันไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะฮะแต่56นี่ชัดเลยนะครับ เอาชัดเลยตามตัวเก่าดูครับตัวที่อั้นงวดที่แล้วเนี่ย
เผื่อจะโชคดี
<laughs> เพื่อจะโชคดีครับ ผู้ใดมาจุดไปคุณแม่
แม่นี่แหละ
โอ้นี่คุณแม่เป็นคนจุดเองนะครับ คุณแม่คนจุดเองนะครับ
เขามาขอเพิ่นที่แรกก็เลยมาจุดเลย
ครับนี่คุณแม่เจ้าของหน้าเนาะ
บ่จ้ะก็มาแต่บ้านอื่นคือกัน
พ่อแม่นบอก โอ้มาแต่มันคือกัน
แต่ว่ามาหาเพิ่นรอบใดก็จะเข้าเป๊ะๆของเพิ่นแต่ว่ามันไปถูกเลขดัง
แต่มานี่เนี่ยเจ้าของหน้าเพิ่นเห็นอยู่ได้แห่งจำบ่ได้เจ้าของหน้าจะเป็นผู้ใด
จ้ะ
<laughs> มาจากบ้านไหนก่อนคุณแม่
มาแต่บ้านพินค่ะ
บ้านทิน
น้ำสวยเฮาเนาะทิ้งทุกขา
บ้านทิน
เลยนี่ก็ทางแยกบ่เห็นไปนะ
ทางแยกอำเภอเพี้ยนไป
ติดอันสะพานเขาน้ำสวยเห็นนะอยู่บ้านที่มีป้ายพญานาค
โอ้บ้านทิน โอ้ เยอะ อ๋อ
โรงงานน่ะ
จำบ่ได้มันผ่านไปผ่านมาดูอยู่จำบ่ได้มันเป็นบ้านทางผ่าน
เอาคันสิให้โชคให้ลาภเพิ่นอย่าพาง่ายเด้อพ่อเอ้ย